ธรรมชาติสร้างมนุษย์จุดเริ่มต้นทุกสิ่งที่มีชีวิตเมื่อคิดคน ปฏิสนในโลกลานับเป็นเนื้อนาบุญ เป็นมนุษย์สุดเจริญเกิดในโลกนับเป็นโชคกับทุกคนกุศลนุน คุณธรรมนำวิญญาเพื่อการุณเป็นกองทุนคุณงาม คงยินเฮอคือความดี มนุษยชาติพัฒนาไม่ละลดดังปรากฏดีเด่นเป็นวิธี ธรรมชาติมีโดยทั่วชั่วกับดี ส่วนคนที่ไม่ทันนั้นหันทำลาย ต่างแย่งทรัพยากรไม่ย่อนหยุด บางจอขุดทรัพย์ใต้น้ำแล้วไม่นึกถึงความเสียหาย สำรวจหาแร่น้ำมันไม่นึกถึงอันตราย จึงทำให้เปลือกโลกมันโยกสุด มนุษย์จึงถึงยามความเสียหาย เกิดคลื่นอยากทำลายไรที่สุด แผ่นดินไหวเกิดคลื่นคลื่นมนุษย์เศร้าโศกสุดอันดามันมหันตภัย โอภูเก็ตก็สวัสดิ์หาสวรรเมฆไม่มืดความไม่ลันไม่หวั่นไหว โอเขาลักทิ้นพังงาแล้วสุดอะไรเป็นทินไทยแดนไข่มุกสุขสบาย ทะเลสงบเห็นแต่ศพกลาดเกลื่อนหาดมาจุราชคลาชีวิต ปลิดสลาย ไม่มีใครคาดควันว่าจะเกิดอันตราย คนสูญให้สูญเสียทรัพย์นับอนันต์ หนูชาวเอเชียเมียผัวเลือแต่ตัวเปล่าเมื่อถึงคราววิปโยคสุขโศกเศร้า ชาวต่างชาติมาสูญสิ้นเสียในที่นันดามันนี่ไม่ทันคลื่นมันกวาดโอพีนัดลงแล้วเสียงหัวเราะคึกขนอง ยงร้องไห้ เสียงหัวเราะคึกคะนองกลับเป็นเสียงร้องไห้น่าเสียดายทุกชีวิต ที่ปลิดพง แต่คลื่นน้ำใจไทยเรานั้นยังมั่นคงยังทยอยส่งเงินทองและข้าวของมากมาย
เออ จริงนั่นแหละนายบ้านเออแต่วันนี้แต่ว่าเออไอ้ข่าวสึนามิสึนามินี่นะมันนานแล้วนะนายบ้านเดี๋ยวมึงจะเอามาแล้งเบลออยู่เลยนะ
อีอโรโอย มึงก็ดีพอจับเข้ามังพอที่
อ่านั่นนั่นนั่นเลยคงอื่นมันนั่น จับไม่ได้นั่นคบนักหนาก็เปื่อนนั่น เออเอ๊ะ
อ่านี่คือว่าเราในต้องการนี่เชื่อเห็นอ่าพอผันพลือมาเรื่อแต่ว่าเออเขาเลือกตั้งเลือกตั้งเออพ่อแม่พี่น้องเออไว้วางใจให้เรานี่เข้ามาทำงานอีเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานอ่าถึงนี่ข้าวนี่แต่ว่ามันจะเป็นข้าวเก่า แต่เราเอามาเล่าไม่เอามาเตือนสติให้เป็นบทเรียนสอนเรา เออเพราะว่าเขาแรงเลยว่าคนไทยนี่เจ็บเราไม่จำเออถึงที่นี้เราต้องย้ำคิดย้ำทำอ่านี่ลองเล่ลองเล่ว่าเทคแรงมาแหลกเดียวนี่ อ่านี่คือพ้นมาจากว่า มนุษย์นี่แหละเป็นต้นเหตุเป็นตัวเดียวว่าทำลายธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคุณมีโทษ ที่เราได้นัดกันมาประชุมในวันนี้ เมื่อเราทำลายธรรมชาติถึงที่นี้ธรรมชาติก็ลงโทษเราทำลายเรา ทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆนานา ซึ่งเราแลว่าเป็นเรื่องแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องแต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ไม่สำคัญ ถ้าคิดพนี้ผิด
เออจริงนั่นแหละนายบ้าน นี่เราแรงกันเรื่องธรรมชาติธรรมชาติอืมถึงเด็ก เด็กวัยรุ่นเราว่าใครๆมันแรงกันติดปากจังว่างนี้ เอ๊ะไอ้ไรล่ะแข่งแต่ก็แรงกันติดปาก อืมแต่ก็ถามกันว่า นี่นี่บ้านเรานี่ เกิดภาวะโลกร้อนภาวะโลกร้อนนี่อืมเอ๊ะ ก็เพราะว่าเรานี่แหละแค่เงื้อแต่ว่าเป็นสาเหตุให้โลกเนี่ยมันร้อนขึ้น ไม่เห็นเหรอทุกวันนี้คิดว่าลองสังเกตเลย ตีสามตีสี่แล้วคิดว่าร้อนอยู่เลยแล้วร้อนไม่ได้อยู่ไหน จริงนั่นเลยนายบ้าน จึงนี้นี่มีตามตะกี้แต่ว่าชูโรไม่ละแต่ก็ว่า โลกร้อนโลกร้อนนี่ใช่ไรแต่ว่าโลกร้อน เอ๊ะ อ๋อก็ใช่แต่ว่าโลกร้อนก็คือว่ามึงหรือว่ากูหรือว่าใครก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นมนุษย์ปัจจุบันนี่แหละเออเออไม่คิดไม่ตระหนก เออทีนี้เดี๋ยวตัดไม้ทำลายป่าเออถึงทีนี้เรื่อง กิจวัตรประจำวันก็เหมือนเออแต่เราแล่เป็นเรื่องแต่ว่า เราไม่ตระหนักว่าวันนั้นเออบางทีมึงนอนแล่มวยกลางเทียง เออมวยปต่อยแต่มันมึงบ่หลับนอนใกล้รออยู่แต่แลบอื้อ แล่แต่แรงนะอ่านั่นนั่นทำให้เกิดเออเปลืองพลังงานอ่าก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเหมือนกันอ่า ถึงทีนี้ ก็ลดปลือละ ลดโลกร้อนนั้นอ๋อก็เวลาไม่แล่แล้วโทษทัดนะเสียบไปทำตายายไรหลับลักก็ทอดทอดสมังแล้วเอออืม เออถึงทีนี้เออเวลาเสือแกงเสือไรลาวนะแล้วคิดว่าใช้แต่ถุงพลาสติกคิดว่า แล้วแกยากี่ตายโอ้งมัดก็ไม่แรงแต่ไม่แก้แล้วนั่น อืมสังคมว่างนี้มันเปลี่ยนไปกงอินเออ เราก็อย่าไปเออแข่งกับมันนั่นแรงพอก็ว่าสิ่งไหนแต่มันแข้งมันจะหัก อ่า วันนี้บ่เจอมึงแรงวันนี้บ่ได้เกินโลกร้อนเนี่ย จะตรงกับคำตอบกูนี่จะเลยเนี่ยบ่ไม่โจกที่ล่ะคงเห็น แล้วเพราะไรล่ะแกงเออแต่มึงว่าใช่แต่เกินโลกร้อนนะก้าวมาแล้วกูบอกไอ้ตัวเดียว ตัวเดียวถ้าว่า ไม่ไม่โจกตัวเดียวกูเค้กตัวเดียวเอ๊ะแล้วใช่ไรล่ะแกงอ่ะมึงบอกมาดิเออใช่แต่เกินโลกร้อนนี่ แต่ว่าเกินโลกร้อนก็เพราะว่ามีนั่นคงเห็นอ่ะ มีอะไรเราล่ะแกงอ๋อไอ้เด็กนี่บ่แรงไรไม่ก้าวเรื่องบ่ดิเออหนูเพื่อนก็หนูเล่นเป็นงานเป็นการเป้บ่มึงมาเนี่ยมีเบลออะไรมึงล่ะ อืมก็มีที่ ครัวโลกกันเลยก็เห็นเออแต่ก็ว่าโลกร้อนโลกร้อนเป็นเพราะมีนั่นไอ้มีนู่นมันครัวโลกอยู่เบลอเพิ่นมึงบ่ดิ เอ้พอเรานะบ่ดิ อ่าหนูใกล้มาใกล้มาใกล้มาโอ้ก็พอดีโนนาราอ่ะมาตานี้มาตานี้มา
ก็พอดีโนดาราเข้ามาพบต่างเคารพพบหน้าน้ำตาไหล อำนาจรักดังชีวิตและจิตใจพระมาลัยก็ตื่นตันพันรานา เออสวัสดีนะฮะพวกพี่ๆ
สวัสดีแหละครับพวกน้องๆเอาลูกเอา อ่านั่นน้องมากี่คนอ่ะอ่ะคงยินแต่มึงว่าสวัสดีพวกน้องๆ ไม่รู้กูกันดิน้องว่าสวัสดีกับพวกพี่ๆกูก็สวัสดีครับพวกน้องๆ
เออเอาแต่ครับไม่ต้องให้มันมีพิธีรีตองอะไรมากมายสาระและก็ประเด็นสำคัญที่ผมมาในวันนี้เนี่ย คือผมตั้งใจจะมาลาพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านพลทอง
อืมจะพุทโธและไปไหนล่ะไม่ทราบ ไปไหนล่ะก็รับ
คือผมที่ได้ตั้งปณิธานแน่วแน่ไว้แล้วครับว่าทุกวันนี้เนี่ย บ้านเมืองของเราเนี่ยเกิดวิกฤตอย่างมากมายมหาศาล ผมนี่จะนั่ง นอนนิ่งดูดายเนี่ยก็คงไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะปัญหาของประชาชนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันแก้ปัญหา และปัญหาที่สำคัญอยู่ในขณะนี้นะก็คือ เป็นช่วงวิกฤตข้าวยากหมากแพงค่าแรงถูกน้ำมันก็ขึ้น ธรรมชาติของเรานี่ถูกทำลายได้รับความเสื่อมโทรมอย่างมาก เมื่อธรรมชาติถูกทำลายพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เป็นผู้ ได้รับความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องออกเดินทางเพื่อแก้ปัญหา ถึงแม้เราแก้ปัญหาให้สำเร็จสิ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วไม่ได้แต่เราก็จะต้องมองย้อนกลับไปครับ เราจะต้องไปแก้นะที่ต้นเหตุ
เอ๊ะแล้วพระองค์ทรงทำพลือไม่ทราบก็รับ
ในเมื่อป่าไม้ถูกทำลาย เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากการที่จะปลูกต้นไม้ทดแทนป่าไม้ที่ถูกทำลายไป ให้ไอ้พวกที่มันมีจิตใจที่เห็นแก่ตัว ไม่มีความสำนึก ไม่มีจิตใต้สำนึก คิดแต่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ไม่คิดว่าต้นไม้แต่ละต้นที่กว่าจะ โตขึ้นมาได้เนี่ยมันใช้เวลามากมายมหาศาล เป็นหลายๆปีแต่พวกมันใช้เวลาไม่กี่ วินาทีในการโค่นล้มทำลาย เพราะฉะนั้น ผมก็จะออกเดินทาง เพื่อที่จะแจกพันไม้ ให้กับประชาชนได้ปลูก เท่ากับเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเรา เพราะถ้าหากเราช่วยโลกโลกก็จะช่วยเราอี เป็นพระมหากรุณา อย่างหล่นเลือดเลยขอรับเอาละ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หมู่บ้านโพนทองเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่กำลังพัฒนา แต่มันคงจะดีกว่านี้ถ้าหากผู้ใหญ่น่ะ ได้เผยแพร่ได้ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชนต่อไปให้มีความรักและก็หวงแหนบ้านเกิดและก็มีความ รักธรรมชาติเอาละครับก่อนที่ผมจะออกเดินทางผมมีพันไม้ ที่จะมอบไว้ให้กับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเป็นการเตือนว่า ต้นไม้เพียงต้นเดียวก็สามารถให้คุณประโยชน์แก่เราได้มหาศาลรอสักครู่นะครับ เออ เออนี่นะ ขอให้ทุกคนนี่จงช่วยกัน เพาะกล้าปลูกอย่างน้อยคนละต้นลองคิดดูสิครับถ้าเรามีกันสิบคนถึงแม้เราจะปลูกคนละต้นแต่วันหนึ่งน่ะมันได้สิบต้นแล้วนะคะ
อืมเออจริงนั่นแหละกงหินอืมนี่ลองแลแต่นี่ คิดว่าสูงแต่กูแล้วต้นไม้นี่ไม่รู้ต้นอะไร ตั้งใจต้นตายายอะไรก็สูงแต่มึงเพ่อะไรแกงเออ
เออเอาละครับถ้าอย่างนั้นผมต้องขอตัวลาก่อนนะเออขอฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเออทุกคนจะต้องมีความรักเออแล้วก็เอออนุรักษ์ธรรมชาติของเราให้อยู่คู่เออเออกับพื้นแผ่นดินไทยของเรานี่ไปตราบนานเท่านาน เออกลับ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  แล้วเมื่อออกปากฟักฟังเรื่องธรรมชาติ พระโนนาถก็รีบลามาทันที พวกชาวบ้านต้องจงรักต่อเจ้าฟ้า เปล่งวาจาพร้อมด้วย อวยพรชัย ส่วนพันไม้มีค่าควรรักษาไว้นั้น ต่างชวนกันปลูกไว้ไม่เลวไหล เลือกสถานที่ปลูกอย่างพร้อมใจเพื่อรักษาเอาไว้แล้วให้ลูกหลานเราอ๋อให้ลูกหลานเรา